สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสมคอมโบเบเบดแอปนะครับเออวันนี้แล้วก็อันนี้ ขอเป็นอันนี้แล้วกันนะ อุ้ยเกือบเกือบเกือบดีนะเกือบแล้ว อืมอันนี้เขาเป็นปีศาจร้อนนะครับ แต่ว่าแน่นมาก อันนี้เป็นนายสายป้องกันเอาอันนี้แล้วกัน พอประกอบกันนะ อันนี้ อืมอันนี้มันก็ใส่ได้เพราะว่า มันเป็นสายป้องกัน เอาอย่างนี้แล้วกัน เฮ้ยได้อยู่ เมื่อกี้ผมปิดตาอยู่นะครับ อันนั้นผมแค่จับรู้สึกเลย เหลืออีกแค่สองอัน เอาวันนี้กับ ไออันนี้กัน อืม เอาใส่ยุนมาอืมอุ้ย อ่าขั้นตอนสุดท้ายผมเปิดตาดูได้นะครับ นี่แค่นี้ นี่เอาดีกว่า นะเมื่อกี้ผมประกอบต่อหน้ากล้องให้ดูนะครับ มีแค่สี่ตัวนะครับ มีเพียงแค่นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย